ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการติดตาม ตรวจสอบ ประเมิน และนิเทศการศึกษาด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนบ้านดอนรัก ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลดอนรัก อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 1 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2565 จำนวน 329 คน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2566 จำนวน 317 คน จำนวนบุคลากรทั้งสิ้น 32 คน ผู้บริหารสถานศึกษา นางเพียงเพ็ญ แผ้วสะอาด โรงเรียนบ้านดอนรัก จัดการบริหารงานทั้ง 4 ฝ่ายงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยคำนึงถึงบริบทและความต้องการ ความจำเป็นของผู้เรียนและผู้เกี่ยวข้อง ตามรายละเอียดดังต่อไปนี้ ด้านการบริหารงานวิชาการ 1. การบริหารหลักสูตร สถานศึกษามีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ซึ่งโรงเรียนมีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ปีพุทธศักราช 2565 โดยเพิ่มรายวิชาเพิ่มเติมวิชาพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นรายวิชาเพิ่มเติมสำหรับนักเรียนที่นับถือศาสนาพุทธ และบูรณาการกรอบหลักสูตรท้องถิ่นในรายวิชาต่างๆ 2. การขับเคลื่อนนโยบายโรงเรียนดี 3S ด้านนักเรียน
Smart student.
สถานศึกษาดำเนินการขับเคลื่อนตามนโยบายโรงเรียนดี 3S ด้านนักเรียน โดยมีการวิเคราะห์ความสอดคล้องของกิจกรรมในโครงการต่างๆ ตามแผนปฏิบัติการ เพื่อการพัฒนาผู้เรียนที่ครอบคลุมด้าน 3S ด้านนักเรียนดังนี้
Strong.
หมายถึง สุขภาพดี ได้แก่ โครงการอาหารกลางวันแบบยั่งยืน โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้รับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ และการดูแลสุขภาพของนักเรียนทั้งโรงเรียน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
Morality.
หมายถึง มีคุณธรรม ได้แก่ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม กิจกรรมส่งเสริมการปฏิบัติตามวิถีอิสลาม กิจกรรมโรงเรียนสุจริต กิจกรรมปลอดขยะ กิจกรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ
Achievement.
หมายถึงผลสัมฤทธิ์ดี ได้แก่ กิจกรรมยุวชนคนเก่ง กิจกรรมวิชาการสัมพันธ์ กิจกรรมสอนเสริมเพื่อการทดสอบระดับชาติ กิจกรรมวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนในด้านทางวิชาการ และการส่งเสริมความสามารถพิเศษของนักเรียน
Reading, writing, arithmetic.
หมายถึง ทักษะการอ่าน ทักษะการเขียน ทักษะการคิดคำนวณ ได้แก่กิจกรรมพัฒนาการอ่านการเขียน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมเสียงตามสาย ที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาการอ่านและการเขียนด้วยวิธีต่างๆ รวมถึงการสอนเสริมทักษะด้านการคิดคำนวณให้นักเรียน
Technology skill.
หมายถึง ทักษะด้านเทคโนโลยี ได้แก่ กิจกรรมยุวคอมพิวเตอร์ กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ วิทยาการคำนวณ ที่พัฒนาและส่งเสริมนักเรียนให้มีความสามารถด้านเทคโนโลยี 3. การออกแบบการจัดการเรียนรู้และการจัดประสบการณ์การจัดการเรียนรู้เชิงรุก
Active learning.
ครูมีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง มีรูปแบบแผนการจัดการเรียนรู้ให้มีความพร้อมต่อการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ 21 มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทาง Active Learning โดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียนตามแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่สร้างขึ้น 4. การวัดและประเมินผล สถานศึกษาดำเนินงานด้านการวัดและประเมินผลตามแนวปฏิบัติการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 5. การออกแบบการพัฒนานวัตกรรมทางการบริหารและการจัดการเรียนการสอน สถานศึกษามีการสนับสนุนให้ครูมีการผลิตสื่อและนวัตกรรมสำหรับการจัดการเรียนการสอน ได้แก่การใช้สื่อมัลติมีเดีย การใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน และการผลิตสื่อทำมือ 6. การนิเทศโดยใช้เครื่องมือการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สถานศึกษาสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับอบรมพัฒนาตามที่หน่วยงานต้นสังกัดจัดขึ้น และตามความต้องการ เพื่อการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนและการบริหารจัดการ ส่งเสริมให้ครูเข้าร่วมชุมชนทางการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และครู100%เข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ 7. การมีส่วนร่วมของชุมชนและหน่วยงานภายนอกในการส่งเสริมวิชาการ สถานศึกษามีการสำรวจแหล่งเรียนรู้ที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นและปราชญ์ชาวบ้าน เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับการจัดการเรียนการสอนในทักษะวิชาต่างๆ รวมถึงการร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ในการให้ความรู้แก่นักเรียน 8. การพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา สถานศึกษามีการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา และประเมินผลการดำเนินงานของสถานศึกษา ตามระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ทั้งระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการสรุปและเผยแพร่รายงานผลการประเมินต่อหน่วยงานต้นสังกัด และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านการบริหารงานบุคคล 1. การวางแผนอัตรากำลัง สถานศึกษามีการวางแผนอัตรากำลังคนสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และวางแผนให้สอดคล้องกับความต้องการของหน่วยงานการศึกษา เพื่อใช้กำลังคนให้ได้ประโยชน์สูงสุด 2. การขับเคลื่อนนโยบายโรงเรียนดี 3S ด้านครู
Smart teacher.
สถานศึกษาได้ขับเคลื่อนนโยบายโรงเรียนดี 3S ด้านครู โดยการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และจัดทำโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพครูอย่างต่อเนื่อง ให้ครูจัดทำงานวิจัยปีละ1เรื่อง พร้อมทั้งจัดสวัสดิการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากร 3. การสรรหาบรรจุและแต่งตั้ง สถานศึกษาได้ดำเนินการจัดทำคำสั่งการมอบหมายหน้าที่ของข้าราชการครูและบุคลากร คำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่เวรรักษาความปลอดภัยสถานที่ราชการ คำสั่งแต่งตั้งรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมทั้งได้จัดทำสัญญาจ้างลูกจ้างชั่วคราวเป็นปัจจุบัน 4. การส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร สถานศึกษาได้วางแผนส่งเสริมจัดโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการอบรม การศึกษาดูงาน ได้แก่ โครงการพัฒนาบุคลากรสู่การศึกษามีคุณภาพ และโครงการพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพครูปฐมวัย สนับสนุนเข้าร่วมโครงการพัฒนาความก้าวหน้า ให้ข้าราชการครูและบุคลากร ให้มีวิทยาฐานะสูงขึ้น เพื่อให้สอดคล้องตามนโยบายโรงเรียนดี 3S และนโยบายปฏิรูปการศึกษาด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา 5. การจัดทำระบบ DPA ในสถานศึกษา สถานศึกษาได้จัดทำข้อมูลในระบบ DPA เป็นปัจจุบัน 6. บำเหน็จความชอบและทะเบียนประวัติ สถานศึกษาดำเนินการเลื่อนเงินเดือนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยผู้อำนวยการโรงเรียนแต่งตั้งคณะกรรมการ พิจารณาความดีความชอบของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน คณะกรรมการพัฒนาความดีความชอบ พิจารณาตามกฎกคศ.ว่าด้วยการเลื่อนเงินเดือน ด้านการบริหารงานงบประมาณ 1. การวางแผนการใช้จ่ายงบประมาณ สถานศึกษาได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีเป็นปัจจุบันทุกปี 2. การใช้จ่ายเงินเป็นไปตามแผนปฏิบัติการ สถานศึกษามีแผนคุมการใช้เงินงบประมาณให้เป็นไปตามแผนที่ตั้งไว้ 3. การรับเงินและนำส่งเงิน สถานศึกษาจัดเก็บสำเนาใบเสร็จรับเงินและหลักฐานการจ่ายเงินเป็นปัจจุบัน 4. การจัดทำรายงานเงินคงเหลือเป็นปัจจุบัน สถานศึกษาได้จัดทำรายงานเงินคงเหลือทุกวันเป็นปัจจุบัน 5. การจัดทำทะเบียนคุมเงินตามระบบควบคุมการเงินของหน่วยงานย่อย 2544 ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน สถานศึกษาได้จัดทำทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณเป็นปัจจุบัน 6. การจัดทำรายงานการเงินประจำเดือนส่งเขตพื้นที่ สถานศึกษาได้จัดทำรายงานการเงินประจำเดือนส่งเขตพื้นที่เป็นปัจจุบัน มีสำเนารายงานเงินประจำเดือนเป็นปัจจุบัน 7. หลักฐานการจ่ายครบถ้วนตามระเบียบกำหนด สถานศึกษามีหลักฐานการใช้จ่ายเงิน หลักฐานการนำส่งรายได้แผ่นดิน เงินประกันสัญญา สมุดคู่ฝาก ทะเบียนเงินนอกงบประมาณ เอกสารการจัดซื้อจัดจ้างตามพรบการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 8. การจัดหาพัสดุเป็นไปตามพรบหรือระเบียบ 2560 สถานศึกษาจัดทำเอกสารการจัดซื้อจัดจ้างตามพรบการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 เป็นปัจจุบัน 9. การควบคุมพัสดุเป็นไปตามพรบหรือระเบียบ 2560 สถานศึกษาจัดทำทะเบียนพัสดุทะเบียนคุมทรัพย์สินเป็นปัจจุบัน ด้านการบริหารงานทั่วไป 1. การขับเคลื่อนนโยบาย 3S สถานศึกษาได้จัดทำโครงการเถ้าแก่น้อย โดยมีกิจกรรมธนาคารโรงเรียน มีการรับฝากเงินจากนักเรียนทุกวัน และจะนำเงินฝากเข้าบัญชีธนาคารโรงเรียนภาคเรียนละ1ครั้ง สถานศึกษาได้จัดทำกิจกรรมปลอดขยะในโรงเรียน โดยการให้ความรู้ความเข้าใจ และสร้างความตระหนักให้กับนักเรียน เกี่ยวกับการกำจัดขยะให้เป็นที่ และสร้างนิสัยที่ดีให้แก่นักเรียน 2. ด้านการดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม สถานศึกษาได้จัดทำโครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้เพื่อส่งเสริมศักยภาพนักเรียน มีแผนผังการทำเขตบริการทำความสะอาดบริเวณสถานศึกษา เพื่อให้นักเรียนมีความปลอดภัย สะอาด ร่มรื่น น่าอยู่ และเอื้อต่อการเรียนรู้ 3. การพัฒนาระบบเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศและการประชาสัมพันธ์ สถานศึกษาได้ดำเนินการจัดทำโครงการพัฒนาระบบบริหารจัดการและงานสารบรรณ โดยการจัดทำจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศนักเรียน และปรับปรุงข้อมูลนักเรียน จัดทำสารรับรู้ประชาสัมพันธ์การดำเนินงานของสถานศึกษา โดยผ่านไลน์กลุ่ม Facebook และเพจของโรงเรียน 4. การดูแลความปลอดภัยและสุขภาวะกาย จิต ปัญญา สังคมของนักเรียน สถานศึกษาได้ดำเนินจัดทำโครงการอาหารกลางวันแบบยั่งยืน โครงการส่งเสริมสุขภาพ กิจกรรมส่งเสริมงานอนามัยโรงเรียน กิจกรรมรณรงค์ป้องกันโรค กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพและพลานามัย จัดทำโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมเยี่ยมบ้าน และการจัดหาทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน ซึ่งทำให้ดูแลนักเรียนในด้านต่างๆ เช่น กาย จิต ปัญญา สังคม รวมทั้งสถานศึกษามีแผนการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา MOE Safety Center 5. การรับนักเรียน สถานศึกษาได้ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาระบบบริหารจัดการและงานสารบรรณ โดยจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศ และปรับปรุงข้อมูลนักเรียน และการกรอกข้อมูลในระบบ DMC 6. ความร่วมมือระหว่างชุมชนและหน่วยงานภายนอก สถานศึกษาได้ตอบสนองด้านความร่วมมือระหว่างชุมชนและหน่วยงานภายนอก โดยการจัดทำโครงการสานสายใยรักระหว่างโรงเรียนกับชุมชน โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผ่านกิจกรรมจัดหาทุนการศึกษา กิจกรรมเยี่ยมบ้าน รวมทั้งความร่วมมือด้านต่างๆ ของชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานต่างๆ 7. งานส่งเสริมกิจกรรมนักเรียน สถานศึกษาได้ดำเนินการจัดทำโครงการส่งเสริมประชาธิปไตยและวินัยนักเรียน โดยมีกิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมวินัยนักเรียน กิจกรรมประชุมสภานักเรียน และรายงานการประชุมสภานักเรียน นอกจากนี้ดำเนินการจัดทำโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยได้จัดกิจกรรมการเยี่ยมบ้าน ซึ่งได้ตอบสนองนโยบายของสพฐ เยี่ยมบ้านนักเรียน 100% ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านดอนรัก ได้บริหารจัดการอย่างเป็นระบบ มีภูมิทัศน์ สิ่งแวดล้อมที่สะอาด ร่มรื่น สวยงาม ครูผู้ปกครองให้ความร่วมมือ และรับผิดชอบในการจัดการศึกษาร่วมกัน และเป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ของชุมชนอย่างแท้จริง